สวัสดีค่ะทุกคน Marisa กับลูกๆสี่ขา in Norway นะคะไปทุกคนพร้อมกับแอร์กอนนะคะ ชายเล็กนะคะ วันนี้ Marisa จะมาทำแกงเปรอะนะคะ นี่นะคะ เครื่องแกงเปรอะของ Marisa นะคะ ก็มี หน่อไม้นะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบแล้วเครื่องเทศนะคะ ก็จะมี ตะไคร้ หอม แล้วก็ พริก แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ แช่ประมาณสักประมาณ 15 นาทีได้นะคะ แล้วก็มาโขลกเข้ากันแบบนี้นะหยาบๆนะคะ แล้วก็จะเป็นผัก ใบนะคะ แล้วก็ชะอมนะคะที่จะใส่ นะคะ แล้วก็ในหม้อนี้ก็คือจะเป็น มีใบย่านางน้ำใบย่านางที่เขาคั้นเสร็จแล้วนะคะ Marisa ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยนะคะ พอน้ำใบย่านางเดือดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ใส่ เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คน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  แล้วก็ใส่ หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ ที่แบบต้มแล้วก็ลวกแล้วก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไป <laughs> ก็บุญลูกชายก็มาให้กำลังใจนะ แล้วก็รอให้หม้อเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ นิดนึง ใส่ตามความชอบเลยนะคะ Marisa จะลองชิมก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเขาปรุงมาแล้ว Marisa จะลองชิมก่อนว่าต้องการเพิ่มความเค็มไหม เราชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเราก็มันจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะ ใส่ลงไปนิดนึง ถ้าเวลาเราทำอาหารเนี่ยใส่แบบว่า น้ำปลาร้าที่แบบปรุงมาแล้วนะคะ คือเราก็ไม่ต้องไม่ปรุงอะไรมากนะคะ ทุกคนน้องสาวว่าสะดวกดี อาจจะเพิ่มแบบว่าน้ำปลานิดนึงนะ อร่อยแล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ พอเราชิมเสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไป ไข่กระเจี๊ยบแล้วก็พริกนะคะ อาจารย์เป็นคนชอบเผ็ดใส่พริกเข้าไปด้วย น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เริ่มสีสันขึ้นมาแล้วนะ แกงเปรอะเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะทุกคน ทำง่ายมาก แล้วเราก็รอให้เดือดแล้วค่อยใส่ผักลงไป นะคะ แล้วก็ พอ เราต้มแบบว่า กระเจี๊ยบสุกประมาณ สักนิดนึงนะคะ เราก็ภาษาไม่ชอบแบบว่าผักให้มันสุกแบบว่ามากๆเพราะมันจะเละ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ เข้มข้นเข้มข้น คือเราก็ไม่ต้องต้มนานนะคะคือเพราะว่าเดี๋ยวผักมันเละ เพราะเราปรุงเสร็จแล้วนะคะ คือเวลาจะใส่ผักเนี่ยคือเราปรุงเอาทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ผักนะคะ น้ำเข้มข้นแบบว่า เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ นี่นะคะ แกงเปรอะสูตรของ Marisa ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยใช้เวลาทำ แป๊บเดียวเองนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะทุกคนแกงเปรอะ สูตรของ Marisa นะคะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ เห็นไหมขนาด Marisa ยังทำได้เลยนะคะ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แกงเปรอะสูตร Marisa อร่อย หอมใบชะอมค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ รอดูว่าคลิปหน้า Marisa ทำอะไรนะคะ บ๊ายบาย